อ่าครับวันนี้ผมกับคุณแอ๊ก็อยู่กันใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น
ก็มีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับความสวยงามความอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
อืม
ก็ดูเริ่มต้นจากก็สีใหม่มีสองสีนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีการตกแต่งภายนอกมี พวกล้อเริ่มใหม่ไฟใหม่ไฟหน้าท้ายกระจังหน้านะครับ
อืม
คือโดยโดยรวมๆแล้วก็มีการปรับปรุงให้มันสวยงามขึ้นนะครับก็ถูกใจเราหลายหลายจุดนะครับ
อืม
เช่นไฟท้ายเนี่ยแต่ก่อนเป็นเรียวๆไม่ค่อยสวยนะครับนี่ก็ไฟท้ายมีขนาดใหญ่ขึ้นคล้ายๆตัวเวอร์ชันแรกนะครับ
ครับ อืม
โดยรวมๆแล้วก็ดูดูดูสะอาดตาขึ้นนะครับ แล้วก็ดูไฟไฟหน้าก็สวยขึ้นแต่ก่อนไฟหน้าเหมือนเป็นจุด คล้ายๆโฟกัส
ไอ้ ไฟ daytime running light นะเดิมนี่จะเป็นเหมือนกับจุดเล็กๆแต่คราวนี้จะมาแบบเป็นสอง
เดทครับครับ ฮะ ครับ
อะไรนะไม่
เป็นวาวๆเป็นโค้งๆนะครับ
โค้งๆเว้าๆสองอัน
ดูดีขึ้นแล้วก็กระจังหน้าดูดูดูแมนขึ้นนะครับดูใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ดูดูภาพรวมดูดีขึ้น โดยเฉพาะรุ่นของดีเซลนะครับ ก็เป็นอ่าสปอยเลอร์เนี่ยทั้งทั้ง
ครับ
skirt อะไรต่างๆ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแต่ว่า
อ๋อใช่เขาจะมีจุดจุดสังเกตนะถ้าเบนซินนี่ก็จะเป็นคิ้วดำแต่ถ้าเป็นดีเซลก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ่า ครับ คิ้วดำครับคิ้วดำแล้วก็ ครับ แล้วก็ในรุ่นของเรานี่ก็ถ้อยเสียแยกซ้ายขวาเป็นเป็นคู่แต่แยกซ้ายขวานะครับ
อ่า ครับ อืม
ก็เหมือนเหมือนรถสปอร์ตทั้งหลายที่ดูรถ high performance นะครับ
อ่า
แล้วก็ดู ดูดีขึ้นนะครับ
รู้สึกว่าดีเซลนี่จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
ใช่ใช่ฮะเป็นตัวท็อปเลยมีมีดีเซลมีรุ่นเดียวนะครับ
ใช่ฮะ อืม
ในในรุ่นเบนซินที่เราอยู่ในรถคันนี้นะครับ มีสองรุ่น
อืมฮึ
คือรุ่น S กับ เอส พีนะครับ
ครับ
ก็มีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันนะครับล้อดูดูได้จากล้อตัวตัว S ก็เป็นล้อสิบเจ็ด
อืม
ตัวเรานี่เป็นตัวท็อปของเบนซินก็เป็นล้อสิบเก้านะครับยางก็ขนาดคนละขนาดกันนะครับ
ครับ ก็เครื่องยนต์เบนซินก็เป็น Skyactiv สองพัน ซีซี
ครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าตัวเดิมนะครับเครื่องยนต์ตัวเดิมแล้วก็
อ่า ครับ
สองร้อยสิบแรงสองร้อยสิบนิวตันนะครับ
อืม
ก็คือพอเพียงนะครับ แล้วก็ประมาณเท่าที่ตัวเลขที่เขาให้มาก็คือประหยัดน้ำมันประมาณ สิบสามจุดเก้ากิโลเมตรต่อลิตรก็พอนะครับสำหรับการเดินทางไกลแล้วก็รถขนาด
อืม
สองพัน นะครับ แต่จะให้เหมาะก็คงต้องมากกว่า สองพัน ซีซีเพื่อเพื่อการเดินทางเพราะว่ามันแบกน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าโดยรวมๆใช้ในเมืองด้วยใช้ต่างต่างจังหวัดด้วยก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ
ก็ผมว่านะ ตัวที่จะเป็น อ่าตัวชูโรงจุดขายอะ
ครับ
ที่จะเน้นอ่าขายได้มากๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะตัวเบนซิน
ครับ เบนซินนะครับคนคนก็นิยมแล้วก็ตัวมีมีตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปของเบนซินนะครับแล้วก็มีตัวล่างของล่างกว่านี้เริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็เป็นสังเกตได้จากล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับก็มีอุปกรณ์ที่ลดลงไปบ้างนะครับแล้วก็เอ่อแต่เครื่องยนต์เดียวกัน
เออ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็ช่วงล่างเขาบอกว่า อ่าให้ soft ขึ้น
ครับ
นะครับเน้นปรับปรับทั้งโช้คทั้งสปริงเลยให้นุ่มขึ้นแต่เกาะความเกาะยังเหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ไม่ได้ว่านุ่มและย้วยนะครับคือสไตล์
อืม
Mazda ก็ไม่มีย้วยอยู่แล้วนะครับก็เพื่อเชื่อถือได้ในเรื่องเรื่อง
ครับ
handling นะครับ ภายในเขาก็มีมีพวก paddle shift ที่เพิ่มเข้ามานะที่ที่ตอนนี้มีทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก็มีเพื่อความสนุกในการขับขี่นะครับแล้วก็ภายในก็ตัว ตัวของเบนซินก็จะเป็นสีดำนะครับแต่
ในแสดงว่า ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวก่อนที่จะมา Minor Change ตัวนี้เนี่ย ไม่มี Paddle Shift
ครับไม่มี
อืม
มีอาจจะมีแต่ตัวท็อปนั้นที่จะจำได้นะครับแต่ตัวนี้เริ่มต้นก็มีตัว
อ่า
paddle shift ให้เล่นแล้วตัว
ในทุกรุ่นเลย
บวกลบหาให้ทุกรุ่นทุกรุ่นทุกทุกตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ทุกคันเลยจะมีมี
ครับ
paddle shift มาให้นะครับแล้วก็มี
อืม
พวกอุปกรณ์ต่างๆคือเขาเพียบอยู่แล้วล่ะผมว่าถึงเพิ่มไม่เพิ่มเขาก็ผมก็ทีใช้ใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีจอเป็น
อืม
Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับก็มีให้แบบคือรถรถสมัยนี้มียังไงก็
ครับ
Mazda ก็ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มี ความสวยงามก็เป็นเป็นหนังหนึ่งคือผมผมพูดได้เลยว่าอ่า Mazda เนี่ยภายในเขาเนี่ยอยู่ในระดับแนวหน้าของมาคอนของรถญี่ปุ่นแล้วนะครับค่อนข้างเนียบแล้วก็คือหลับตาแล้วไม่มีโลโก้เนี่ยผมว่า
เนียบนะ นะ อืม
ขึ้นมานั่งเนี่ย มันมันใกล้ใกล้ใกล้เคียงยุโรปแล้วนะครับก็คือเรียบๆแล้วก็หรูนะครับไม่ต้องวูบวาบมากนะครับ ก็ดูดูดีนะครับแล้วมีอุปกรณ์ต่างๆครบเลยนะครับทั้งมีเดี๋ยวนี้เขาก็มีจอสามร้อยหกสิบแล้วตัวนี้นะครับแล้วก็มี ไอ้พวก ตัว lane change ตัวอะไรคือครบอะคือคือแทบจะพอเพียงเลยนะครับ
ไอ ระบบความปลอดภัยนี่เพียบ <laughs>
ฮะฮะเกินเกินเลยครับใช้ใช้ไม่หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวท็อปนี่ก็มี เด่นก็คือเครื่องเสียง Bose ให้มาด้วยนะครับแล้วลำโพงเพียบเลยนะครับ
ครับ
ขอชม Mazda อย่างนี้คือ ยางอะไหล่นะครับเขามีมีจะมาให้ด้วยนะครับรถสมัยนี้บางทีเขาก็มีแต่น้ำยาปะยางหรือว่า
อืม ครับใช่
ให้ roadside assistance นะครับที่เพื่อไม่
อืม
work กันนะผมว่าพูดได้เลยว่ามันมันมันมียางอะไหล่ไว้ถึงเราเปลี่ยนไม่ได้ก็ยังมีคนมาช่วยได้นะครับมียางอะไหล่แล้วก็มีลมไว้เนี่ยมันก็สามารถไปไหนได้นะครับแล้วก็ผมว่าอยากให้มียางอะไหล่ดีกว่านะครับเขาบางที่บางช่วงเขาก็ลดพื้นที่ลดการต้นทุนเนี่ยมันก็เลยเป็นน้ำยาปะยางผมขอชม
อุ่นใจกว่า
Mazda จริงจุดนี้นะครับ
แต่ที่ผมว่าเป็นไฮไลท์สุดนะสำหรับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ครับ
คันนี้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องราคา
ใช่ก็ราคาเห็นอย่างตอนนี้ตามที่เราบรรยายนี่รีวิวนี่ยังไม่เปิดตัวนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่แสนถึงแสนสองแสนห้าเลยนะครับก็ก็เร้าใจนะก็คือคือได้รถที่อัปเกรดขึ้นมาด้วยหลายๆด้าน
อืม สองแสนห้า หนึ่งแสนถึงสองแสนห้านี่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะครับ
ลดลง
ลดลงนะฮะ
ฮะฮะฮะตัวเก่าก็ราคาก็พอสมควรแล้วสำหรับรถนี้นะเขาจะแบบ
<laughs> ครับ
คือเทียบแล้ว รถแบบ เอส ยู วี เล็กๆเนี่ย
อืม
เพิ่มอีกนิดนึงได้ตัวนี้เลยนะครับ ราคาไม่หนีกันเท่าไหร่หลักแสนนิดหน่อยนะครับ แสนต้นๆนะครับ มันก็เพิ่มเพิ่มกันอีกหน่อยได้ตัวนี้เลยนะครับ
ก็ เขาบอกว่าอะไรนะการเป้าหมายในครั้งนี้
ครับ
คือจะลงไปชนกับ
ตัวท็อปของ
ในตัวในอ่าในคลาสที่ต่ำลง
ครับใช่ฮะก็คือขนาดขนาด
อ่า
เอส ยู วี ที่ขนาดเล็กลงเนี่ยเขาเขาจะไปสู้พอตัวท็อปของ
อ่า
เอส ยู วี ขนาดเล็กเนี่ย
อืม
เพิ่มเงินอีกนิดนึงก็
ได้ตัวนี้เลย
หรือเผลอๆไม่ต้องเพิ่มเงินอาจจะได้ตัวล่างเนี่ยไม่ต้องเพิ่มเงินเลยก็ได้ตัวนี้แล้วนะครับเขาจะมาลงลงไปถึงขนาดนั้นเลย
ครับ อืม อืม
นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนี่เขาก็เพียบอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นก่อนมันไม่ change เนี่ยเขาก็เพียบมาแล้วนะครับพูดถึงความความประหยัดต่างๆ
อืม
ก็โอเคแหละก็สิบกว่ากิโลลิตรก็ไม่เป็นต้องไม่เป็นต้องไฮบริดนะครับ ผมว่าผมขนาดนี้ก็ถือว่าพอรับได้นะสิบ
อืม
สิบต้นๆนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับวิ่งทางไกลนะ
ครับ
Skyactiv เขาผมว่าเขาโอเคนะครับ
อืม
โดยรวมๆก็ถือว่าเป็นเป็นรถที่น่าใช้นะมีถ้าที่ลองดูก็ไอ้ฝาท้ายใช้ใช้ระบบคลิกนะครับ kick sensor ก็ถือว่าอ่าอุปกรณ์สะดวกต่างๆก็ครบนะแต่ขอตินิดนึงคือที่เราเปิดฝากระโปรงฝาฝาเครื่องนะน่าจะมีแบบเป็นโช้ค
Kick sensor อ่า น่าจะมีโช้คค้ำซะหน่อยนะ
เอ่ออ่านิดหน่อยนะฮะมันมาเพิ่มเพิ่มเข้าไปหน่อยมันความสะดวกสบายด้วย
เพราะว่า เมื่อ เมื่อสักครู่ที่เราเปิดเนี่ยหนักพอสมควรนะ
ใช่ใช่ฮะถ้ามีโช้คก็ผ่อนแรงเราไป แล้วก็มันก็หลักมันไม่แพงมากหรอกนะครับก็ขอขออาจจะเพิ่มอีกหน่อยก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็อ่าไม่เยอะ
เออ ครับ เติมไม่ยาก เติมไม่ยาก
ครับครับ
อืม
เติมเองได้เติมเองได้นะครับ แต่อย่าให้มีในโรงงานมาเลยนะครับ ก็มีพวก i-stop ต่างๆ ก็พวกออโต้โฮอะไรมีหมดนะครับ แล้วก็มีตัวท็อปนี่มีอ่า stop and go นะครับระบบ
ครับ
stop and go ที่อ่าเป็น cruise control แบบ
อืม
adaptive นะครับ ไปถึงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไปถึงร้อยร้อยกว่าเลยนะครับ
เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยอ่ะอืม
ใช่ใช่เริ่มถึงถ้าที่จำได้คือร้อยร้อยสี่สิบกว่าเลยร้อยสี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับคือถือว่าก็แทบจะไม่ต้องยุยั่วคันเร่งเลยนะครับ
อืม
ตั้งแต่จนจนเบรกนะติดไฟแดงเนี่ยคุณไม่ต้องเบรกเลย
ครับ
มันจะหยอดให้เสร็จแล้วก็ set set ระยะระยะได้หมดนะครับไอ้พวกมีไฟ adaptive headlight เนี่ยมีหมดนะครับนะครับ
อืม
ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอ้ยอุปกรณ์นี่หาไม่ได้แล้วนะครับ ราคาขนาดนี้ผมว่าให้มาครบจริงๆ
ก็
แล้วก็แล้วแต่เราจะเลือกว่าสมมติเบนซินก็จะเลือกว่าตัวล่างหรือตัวบนก็มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็มีแตกต่างกันนิดหน่อยราคาก็ผมว่าเหลือกันไม่ประมาณแสนนึงแสนนะครับ ถ้าที่ถ้ายังจำได้
ชั่วโมง ชั่วโมงนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคุณเนี่ย
ครับ
ปรับมากขึ้นดีขึ้นแต่ราคาลดลงนะ
ราคาราคาลงนะใช่ใช่
นะ <laughs> เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในวงการยานยนต์เลยนะ
ฮะ ราคาเท่าเดิมก็เก่งแล้วนะครับ พูดถึงแล้วโอเคนะผมว่าโอเค
อืม
โดยโดยรวมๆแล้วดีนะ
อ่าฮะ
มีแอร์หลังมีอะไรก็คือว่าพอใช้ใช้เหมาะเหมาะมากสำหรับรถที่ครอบครัวสำหรับเดินทางไกลนะผมผมเชียร์รุ่นนี้นะการการการทรงตัว
ครับ
handling ต่างๆ ผมว่าน่าจะโอเคแหละมาสด้าไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ผมว่าอยู่ในระดับ
ครับ
top ของ ของรถญี่ปุ่นแล้วนะครับ
เอาละครับ นั่นก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ครับ
นะครับ
และถ้าเราได้มีโอกาสทดลองขับนะจะมารีวิวกันรายละเอียดอีกทีนะครับว่าความ
อืม
feeling ในการขับการเสียงรบกวนเป็นยังไง handling ช่วงล่างอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เอาพื้นฐานไปก่อนแล้วเราดูสเปคแล้วก็ดูราคานะครับ
ครับ อืม
คือลุ้นราคากันเมื่ออีกสักสองสามวันนี้จะรู้ราคาแล้วนะครับรู้กันที่ราคาเท่านั้นเองนะครับโดยโดยรวมๆอุปกรณ์เขาก็เพียบอยู่แล้วนะครับสวยงามแล้วก็น่าใช้น่าใช้นะครับ
โอเคครับ
ครับ